อ่ะเรามาเริ่มกันที่ ตัวแรกสายห้าเลือกช่องที่สองมือขวา downstroke ไปลงอย่างเดียว มือขวาเราบล็อก อุดสายนะครับ มา ช่องที่สองแล้วมาที่สี่ของสายห้าครับ ลงมาสายสี่ช่องที่สอง แล้วก็มาสายสาม ช่องที่สอง บล็อกให้เสียงมันบอดนะครับ สามารถกลับ pick ได้ แล้วมาสายสี่ช่องที่สี่ อีกครั้งหนึ่ง ตึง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  จากนั้นปุ๊บ hammer on ของสายสี่ ช่องที่สองสายสี่มาช่องที่สี่ สายสามเช่นกัน จากนั้นปุ๊บ ถอยกลับมาช่องที่สองของสายสามมือขวาดีดลงทำพร้อมกับ hammer on สามจุด พอ hammer on สะบัดปุ๊บสไลด์มาช่องสี่ ใหม่ครับ ถอยหลังมาช่องที่สี่ พร้อมกับ hammer on pull off ขึ้นมาสายสี่ช่องสี่ ลงมาสายสามช่องที่สอง มาสายสามช่องที่สี่ hammer on สองกับสี่ สไลด์มาช่องที่เจ็ด ของสายสาม ถอยมาช่องที่หก สี่ สองขึ้นมาสายสี่ช่องที่สี่ ลงมาสายสามช่องที่สอง สไลด์สี่มาหก จากนั้นสไลด์ มาช่องของสายสี่มาถึงช่องที่สิบเอ็ด ลงมาสายสามที่เก้า สิบเอ็ดสายสามสายสองช่องที่สี่ สายสองช่องที่สอง ตอนนี้เราจะดันสามจุด ของสายสองที่สองครับ แล้วก็ลงมาคุณล็อก นิ้วชี้จะเข้ามาคาอยู่ช่องที่สี่แล้วก็ดันครั้งหนึ่ง ตรงนี้ดันสามจุดลงไป พอสะบัดออกมา สไลด์จากช่องที่สิบสองมาสิบห้า พอตอนที่ถึงสิบสองเราสไลด์ช่องสิบห้าดันหนึ่งครั้ง เอาใหม่ครับ สไลด์ห้า จากนั้นตรงนี้ตรงเนี้ยเราสไลด์เราอีกครั้งหนึ่งเอานิ้วกลางสไลด์แล้วมาตรงจุดเดิมนี่แหละ มาเป็นนิ้วกลาง สามครั้ง นิ้วชี้มาช่องที่สิบสี่ สายสองอยู่มาสายสามเออตัวตีครับมา ช่องที่สิบห้าสายสอง ดันขึ้น คลายลงมา แล้วกลับมาช่องที่สิบสี่ สองครั้ง ขึ้นมาสายสามที่หก ตรงนี้สลับกัน จะดีดเบิ้ล สลับกันนะครับ เอาใหม่ นิ้วกลางมาสไลด์ที่เดิม สองครั้ง อ่าตรงนี้ ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ผมออนลงมา สิบสี่มาสิบหกของสายสาม ลงมาสายสองที่สิบสี่ นิ้วกลางที่สิบห้า สายสามที่สิบสี่อ่าลงมาติ้งติ้งติ้ง ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบหก ลงมาสายสาม สี่มาสิบหก ลงมาสายสองตรงที่สิบสี่ สองครั้งขึ้นมาสายสามขึ้นไปการสิบสี่ สายสี่ช่องที่หก ตรงนี้เป็นไล่ F sharp minor scale ครับ เริ่มต้นที่สายหกตรงที่สิบสอง มาสิบสี่ลงมา สายห้าบล็อกเดียวกัน สิบสองสิบสี่ สไลด์มาสิบหก จากนั้นปุ๊บ สายกลับมาช่องที่ สิบสี่นะ ลงมาช่องที่สิบสี่ มาสิบหก จากนั้นปุ๊บเป็นบล็อกสิบสี่ ทำใหม่ครับช้าๆ นั้นไล่มา ช่องที่สิบสี่สิบหกสายสามไปสายสี่ก็สิบสี่สิบหกสายสามก็สิบสี่สิบหก นี้ก็นิ้วนางมาช่องที่สิบหก สิบสี่สิบหก ลงมาสายสามช่องที่สิบ นิ้วนางขึ้นมาสายสี่ช่องที่หก สายสาม ไล่ จากนั้นปุ๊บลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบหก สิบหกสิบเจ็ดสิบเก้าแล้วถอยกลับคืนมาเหมือนเดิม จากนั้นปุ๊บ สายสองที่เก้า เจ็ด สิบห้า สิบสี่ ขึ้นมาสายสาม ช่องที่สิบหกกับสิบสี่ ประมาณสามครั้ง แล้วลงมา สายสองที่สิบห้า สุดท้ายจะเข้ารองนะมันจะมีดันมาหน่อยหนึ่งช่องที่สิบเก้า ลองฝึกดูนะครับ มาดูลูกโซโล่ชุดสุดท้ายครับสไลด์ อยู่ในอยู่อยู่ในสายสามอยู่ สไลด์ถอยหลังถึงช่องที่หก แล้วก็กระชากเดินหน้ามาเลี้ยงเสียงมาช่องข้างหน้า แล้วก็ถอยหลังมาช่องที่เจ็ด มาช่องที่หก นิ้วกลางลงมาช่องที่เจ็ด pull off ถอยหลังมาช่องที่สี่ นิ้วนางมากดช่องที่หกสายสามเดินหน้าช่องที่เจ็ด จากนั้นถอยมาช่องที่หก อยู่สายสามอยู่ มาช่องที่สี่ สอง ดันสาย ช้าลงมาก็ดันสาย อีกครั้งหนึ่ง ดันสูงนิดนึงก็กลับขึ้นมา ครั้งหนึ่ง จากนั้นปุ๊บ มาสายหนึ่งช่องที่เก้า นิ้วชี้มาดักรอช่องที่ห้า pull off ลูก arpeggio นิ้วกลางมาสายสองช่องที่เจ็ด อ่า มือขวายังดีดลง สไลด์ไปช่องที่สิบห้า แล้วก็ดีดสองครั้ง นิ้วก้อยมาสายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ด อ่าแล้วกลับมาดีดสายสองที่สิบห้าครั้งหนึ่ง แล้วทำช่องสิบสี่ แล้วก็นิ้วชี้มาสายสองช่องที่สิบสอง สิบสี่สิบห้า สิบสอง สี่สิบห้า ครั้งหนึ่ง ต่อไปเป็นลูกกึ่ง speed ช่วงนี้ ผม ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันไล่ตัวไหนได้บ้าง ก็เลยเอาตามสไตล์ที่ผมฟังให้ใกล้เคียงเอานะครับ ตรงนี้แบ่งเป็นอย่างละสี่ตัวโน้ต สองสิบสี่ สิบห้าสิบสี่จากนั้นเพื่อว่าสิบสองสิบสี่ สิบสิบสองสิบสี่ อ่าจากนั้นปุ๊บ ไล่สองตัว เจ็ดกับสิบ ขึ้นมาสายสามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด สี่ หกเจ็ด ขึ้นมาใส่สี่เจ็ดเก้า ขึ้นมาข้างบนใส่ห้า ไล่ลง แล้วก็มาหกเจ็ดใส่สาม นิ้วชี้ สไลด์ช่องที่สิบ จะถอยช่องที่เจ็ด แล้วก็มา pull off ตัวเดิมช่องที่สิบใส่สอง นิ้วกลางขึ้นมาใส่สามช่องที่เจ็ดเออช่องที่เก้า เดี๋ยวผมไล่มาใหม่ pull off มา ช่องที่เก้า จากนั้นลงมา หยิบเบิ้ล เก้าสิบ เจ็ด ไล่ขึ้นมา สิบ เก้าหก ขึ้นมาใส่สามช่องที่เก้า อ่าลงมา ช่องที่เจ็ดใส่สอง เก้า ลงมาช่องที่สิบใส่สอง จากนั้นช่องที่สอง ลงมาใส่หนึ่งช่องที่เก้า นิ้วกลางช่องที่สิบ อ่าแล้วขึ้นมาใส่สองช่องที่สอง นิ้วกลาง ช่องที่สิบ นิ้วชี้ช่องที่เก้ามาจบ ใส่สามช่องที่สิบเอ็ด ลองฝึกดูครับใกล้เคียงนะครับ